ระหว่างงานกับหัวหน้าลูกน้องจะเมาเรื่องไหนมากกว่ากัน
Welcome to The LEK-ture Podcast.
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ The LEK-ture รายการที่จะมาพูดคุยเทคนิคการทำงานที่ช่วยให้เรา lead คนได้ Care ลูกค้าเป็น กับพี่เล็กอุบลศรีถาวราภา วันนี้พี่เล็กขอตั้งคำถามพวกเราคนทำงานนะคะว่าช่วงพักกินข้าวมื้อกลางวันน่ะหรือนัดไปสังสรรค์หลังเลิกงาน คิดว่าระหว่างเรื่องงานกับเรื่องหัวหน้า เราจะพูดคุยเรื่องไหนมากกว่ากัน พิมพ์แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะคะ พี่เล็กว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเลยค่ะ ที่เราจะพูดคุยเรื่องแบบนี้ในวงกินข้าว บางคนอาจบอกว่างาน บางคนอาจบอกว่า หัวหน้า จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ช่วงนั้นด้วยค่ะว่าเป็นยังไง ถ้าระบบงานทำให้เรางงงวย เวียนหัว เราก็จะมาคุยมาบ่นกันที่ตัวเนื้องานมากกว่า แต่ท้ายที่สุดก็อาจจะพากันไปจบที่หัวหน้าอยู่ดีค่ะ ถ้าหัวหน้าไม่ช่วยหรือไม่ acting ให้น้องเห็นว่าพยายามที่จะแก้ปัญหาให้ พี่เล็กว่าการที่เราได้มานั่งเมาส์กันเนี่ย มันก็มีส่วนดีนะ ทำให้เราได้ระบายความอึดอัด ความไม่สบายใจออกมา เพราะการที่เราเก็บปัญหาไว้อยู่คนเดียวอ่ะ พอสะสมนานๆเข้าอ่ะ สักวันสภาพจิตใจเราก็จะไม่ไหว พอใจไม่ไหวก็ส่งผลไปที่ร่างกายเราต่อ ถึงขั้นป่วย งานก็จะไม่เดินอีก ยิ่งแย่กันไปใหญ่นะคะ เพียงแต่ว่าเวลาเมาส์ก็อย่าเหยียบคันเร่งใส่อารมณ์ซะสุดโต่ง แตะเบรกไว้บ้างค่ะ พี่เล็กขอเตือนไว้นะคะ ในฐานะที่เคยเจอมาก่อน รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆค่ะ เราบ่นเพราะเราไม่ไหวอ่ะ เราเมาส์เพราะเราโกรธ และเราเลือกบ่นเลือกเมาส์กับเขา นึกว่าเขาเป็นที่พึ่งกับเราได้ คือเขาดูดีและรักเราอ่ะ จำไว้ว่าเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนนิสัยได้ค่ะ ยิ่งถ้าช่วงเวลาไหนที่เราไม่มีอำนาจ เขาก็เปลี่ยนใจไปสวามิภักดิ์กับคนที่มีอำนาจมากกว่าเรา พี่เล็กเข้าใจค่ะว่า ใครๆก็รักตัวเอง ใครๆก็ทำเพื่อตัวเอง และน้อยคนนักที่จะยึดคุณธรรม แม้จะรักตัวเองแค่ไหน ก็ไม่ใช้วิชามารข้ามหัว ทำร้ายเหยียบคนอื่น ยอมเลือกอยู่จุดเดิมมากกว่าขยับไปยืนในจุดที่สูงขึ้น เพียงแค่ความอยากมีอยากได้ เพราะฉะนั้นเวลาเอาเรื่องหัวหน้ามาคุยที่โต๊ะกินข้าวเนี่ย ก็อย่าคุยแต่เรื่องไม่ดีของหัวหน้า คุยถึงสิ่งดีๆของเขาบ้างค่ะ แล้วก็ใช้เหตุผลนำอารมณ์ มาหาทางออกกันในกวนที่นั่งพูดคุยกันนี่แหละ ว่าจะทำกันอย่างไรถ้าเรายังคิดที่จะทำงานที่เดิมต่อ วันนี้พี่เล็กก็เลยอยากเลคเชอร์ถึงหัวหน้า หากคุณผู้ฟังในเพจเป็นหัวหน้าก็ฟังสิ่งที่พี่เล็กจะเลคเชอร์ ส่วนคุณผู้ฟังที่เป็นลูกน้องก็ช่วยกันแชร์ให้ถึงพี่ๆหัวหน้านะคะ เพราะเรื่องที่พี่เล็กจะเลคเชอร์คือพฤติกรรมของหัวหน้า6แบบที่ลูกน้องมักจะอึดอัดจนหยิบมาเมาส์กัน พี่เล็กกลั่น6แบบนี้มาจากประสบการณ์ 30 ปีที่ทำงานเป็นลูกจ้างประจำผ่านต้องเป็นลูกน้องเป็นน้องหัวหน้าอยู่ทั้งหน้างานและหลังบ้านก็คือ HR ทำให้ได้ฟังความอึดอัดของเพื่อนร่วมงานของน้องๆมากว่าพันรายแล้วค่ะ เริ่มจากแบบแรกนะคะ นั่นก็คือหัวหน้าขี้โม้ค่ะ หัวหน้าแบบนี้เนี่ยชอบอวดอ้างว่าตัวเองเคยทำโน่นนี่มา พูดถึงแต่ความสำเร็จของตัวเอง ไม่เคยยกความดีความชอบให้ทีมเลย ดีไม่ดีขโมยซีหรือไอเดียของลูกน้องไปขายว่าตัวเองคิด พฤติกรรมอีกอย่างของหัวหน้าแบบนี้จะออกมาในรูปหาตัวไม่ค่อยเจอค่ะ ชอบเดินไปเดินมาทำตัวเก่งอยู่แผนกอื่น แต่เวลาถามในเนื้องานของตัวเองเนี่ย มักจะบอกว่าโทรไปหาลูกน้องพี่เลย เพราะตัวเองตอบไม่ได้ไงคะ คนที่ทำคือลูกน้อง ลูกน้องเลยมักเมาส์กันติดปากว่าเก่งแต่ปาก มาหัวหน้าแบบที่สองค่ะ หัวหน้าลำเอียง บางคนอาจเรียกว่าหัวหน้าสองมาตรฐาน นั่นคือเข้มกับบางคน แต่ปล่อยบางคนน่ะ คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำนี้ไหมว่าเด็กหัวหน้าหรือเด็กนาย ยิ่งหัวหน้าคนไหนที่ชอบให้เด็กเอาใจให้เด็กอวย พอถูกคอกันก็ชวนกันไปไหนตอนไหน ไม่ว่าจะกินข้าวกวนไปเที่ยวก็ไปด้วยกัน พอสนิทกันมากถูกคอกันก็อาจเผลอ เลือกที่รักมักที่ชัง ลำเอียงอย่างเห็นได้ชัดอ่ะ แม้ว่าหัวหน้าบางคนจะพูดว่าพี่ไม่ได้คิดอะไร งานก็คืองาน ถึงจะโปร่งใสยังไงอ่ะ ภาพจำของลูกน้องคนอื่นๆ ที่คุณไม่เคยกินข้าวด้วย ไม่เคยไปไหนด้วยกัน มันก็อยู่ในหัวเขาแล้วค่ะ เป็นธรรมดาที่เขาจะรู้สึกหรือตีความไปจากภาพที่เห็น ยิ่งเห็นบ่อยๆ ก็ยิ่งเชื่อสนิทว่าหัวหน้าไม่แฟร์ หัวหน้าแบบที่3 หัวหน้าหอคอยค่ะ หัวหน้าแบบนี้จะชอบสั่ง ไม่เคยลงมาดูหน้างานเลยว่าน้องๆในทีมยุ่งแค่ไหน พอเจอปัญหาโทรตาม ก็อ้างสารพัดว่าติดประชุมบ้างล่ะ ติดอบรมบ้างล่ะ คุยงานอยู่บ้างล่ะ ให้แก้ไปเองก่อน พอเจอปัญหาแก้ไม่ได้ ลูกค้าวีนไปจนถึงเบื้องบน ผู้บริหารระดับสูงก็เรียกพบ เท่านั้นแหละก็โทษคนที่ตำแหน่งรองหรือตำแหน่งที่ถัดจากตัวเอง เช่น รองหัวหน้า หรือพี่ซีเนียร์อาวุโสสุด หรือคนที่ทำหน้าที่เป็น in charge เป็นหัวหน้าเวรว่าไม่ได้เรื่อง ตัดสินใจไม่ได้ นำน้องไม่ได้ ผมไม่รู้จะสอนเขายังไงล่ะ ท้ายที่สุดอ่ะ ไอ้คนที่เป็นรองถัดจากเขานี่แหละจะซวยตอนสิ้นปี เพราะโดนประเมินผลการปฏิบัติงานประจำปีไม่ดี ทั้งๆที่คุณหัวหน้าไม่เคยลงมาดูอ่ะ ไม่เคยถาม ได้แต่โทษ ไม่เคยฟัง ไม่เคย support ไม่เคยสอน ไม่เคยแนะนำเลย เอาตัวเองรอดตลอด ถ้าทำตัวแบบนี้อ่ะ ลูกน้องจะเอาไปเมาส์ว่าหัวหน้าฉันน่ะอยู่แต่บนหอคอยงาช้าง ทีนี้หัวหน้าแบบที่4ค่ะหัวหน้าโลเล หัวหน้าแบบนี้จะเปลี่ยนใจตลอด วันนี้พูดอย่าง พรุ่งนี้พูดอีกอย่าง ลูกน้องเอามาพูดให้พี่ฟังขำๆนะว่า หัวหน้าหนูนะ คงความจำสั้นนะพี่ ลืมไปแล้วว่าเมื่อวานพูดอะไรไป วันนี้มาพูดใหม่อีกแล้ว หนูน่ะงงไปหมดแล้วอะ ตกลงจะเอายังไงกันแน่ หัวหน้าโลเลเนี่ยดูดูไปก็เหมือนคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองนะคะพี่เล็กว่าอาจจะแสดงออกมาในรูปที่ไม่กล้าตัดสินใจไม่ฟันธงไม่เด็ดขาดยึกยักอะไรทำนองนั้นน่ะถ้าเป็นแบบนี้น้องจะรู้สึกว่าช่วยเขาไม่ได้ค่ะตกลงจะเดินไปทางไหนกันแน่ทำตัวไม่ถูก หัวหน้าแบบที่5หัวหน้าหูทวนลมค่ะหัวหน้าแบบนี้จะไม่ฟังปากบอกว่ามีอะไรก็เสนอมาได้นะแสดงความเห็นได้แต่ท้ายที่สุดก็เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่เหมือนมีธงอยู่ในใจแล้วคิดมาก่อนหน้าแล้ว จริงๆพี่เล็กว่าน้องในทีม เขาอาจไม่ได้โกรธนะที่หัวหน้าไม่เลือกไอเดียหรือข้อเสนอของเขาแต่เขาโกรธตรงที่หัวหน้าน่ะไม่ได้บอกข้อดีหรือเหตุผลที่หัวหน้าเลือกทำแบบนั้นที่หัวหน้าคิดมาต่างหาก ถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆลูกน้องก็มองว่าหัวหน้าไม่ได้ใช้ใจฟังเขาจริงๆค่ะทำให้พวกเขาก็ไม่อยากเสนอไอเดียหรือให้ความเห็นอะไรอีกแล้วอ่ะพอพูดไปก็เท่านั้นอ่ะเปลืองน้ำลายอยากให้ทำอะไรก็บอกมาไม่ต้องมาถาม สุดท้ายหัวหน้าแบบที่6ค่ะหัวหน้าที่ชอบอวยหัวหน้าแบบนี้เนี่ยบ้ายอค่ะชอบให้ลูกน้องเข้าหาชอบให้ลูกน้องชมชอบให้ลูกน้องเดินตามหลังประมาณว่าสร้างบารมีให้ตัวเองซึ่งการสร้างบารมีของเขาเนี่ยจะใช้เงินมาในรูปซื้อของฝากให้ของกินชอบเลี้ยงพี่เล็กว่าไม่รวยทำไม่ได้นะ เฮ้ยแต่พี่เคยเห็นนะตัวเองเป็นหนี้แต่อยากให้ลูกน้องรักก็เลยซื้อของขวัญวันเกิดซื้อของปีใหม่ให้น้องในทีมโอ้แบบนี้ไม่ไหวค่ะยิ่งเพิ่มหนี้ให้ตัวเอง พี่เล็กบอกเลยนะลูกน้องจะรักน่ะเขารักที่พฤติกรรมรักที่นิสัยของคุณไม่ได้รักที่เงิน ถามว่าเด็กๆชอบไหม หัวหน้าให้ของฝากหัวหน้าเลี้ยงอ่ะหัวหน้าให้ทิปชอบสิไม่ชอบก็บ้าแล้วแต่เป็นความชอบแค่ขณะนั้นประเดี๋ยวประดาวไม่ยั่งยืนหรอกแล้วก็หัวหน้าชอบอวยเนี่ยพี่เล็กบอกเลยว่าเขาจะมีความสุขมากนะ ถ้าเวลาวันเกิดเขาอ่ะแล้วมีคนตบเท้าถือของขวัญมาอวยพรกันถึงห้องทำงานเนี่ยยิ่งมาเยอะยิ่งมีความสุขหัวหน้าบางคนถึงขนาดจดรายชื่อไว้เลยนะว่าลูกน้องคนไหนให้ของขวัญเขาบ้างน้องบางคนถึงขั้นเล่าให้พี่ฟังว่ากลัวว่าจะมีผลต่อการประเมินประจำปีเลยต้องทำแบบนั้นค่ะ และความสุขอีกอย่างของหัวหน้าแบบนี้ก็คือ เวลามาถึงที่ทำงานน่ะจะต้องมีคนลงไปรับที่รถ ช่วยถือของเดินตามหลัง เวลาจะกลับก็มีคนเดินถือกระเป๋าไปส่งที่รถค่ะ พี่เล็กบอกเลยว่าหัวหน้าชอบอวย คุณจะเจอแต่คนประจบไม่จริงใจนะคะ จบแล้วค่ะกับหัวหน้า6แบบที่ทำให้ลูกน้องอึดอัดถึงขั้นนำไปเมาส์กัน ถ้าคุณผู้ฟังมีมากกว่า6แบบที่พี่เล็กพูดไปก็พิมพ์แชร์มาได้นะคะ หรือใครเจอหัวหน้าแบบไหนก็พิมพ์บอกมาได้เลยค่ะ จะได้รู้ว่ามีหัวหน้าแบบไหนเยอะในกลุ่มคนทำงานอย่างพวกเรา พี่ๆหัวหน้าขาถ้าบังเอิญ แอบไปได้ยินว่าลูกน้องเอาเราไปเมาส์ก็อย่าโกรธน้องนะคะ ควรขอบคุณน้องด้วยซ้ำที่ทำให้เรารู้ตัว ที่เป็นกระจกสะท้อนให้เราเห็นตัวเอง ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะ ที่ทำให้เรารู้ว่าตอนนี้น้องๆรู้สึกอย่างไรกับเราอ่ะ ส่วนพี่ๆหัวหน้าท่านไหนที่ยังไม่เคยได้ยินน้องเมาส์ก็อย่าชะล่าใจนะคะ บางทีน้องอาจอึดอัดไม่กล้าเมาส์ต่างคนต่างเก็บไว้ในใจเพราะกลัวรู้ถึงหู หรืออาจเมาส์สนุกปากกันไปแล้วก็ได้ แต่เก็บความลับที่เมาส์กันไว้ได้เนียนสุดๆ ทีนี้ พี่ๆหัวหน้า ถ้าไม่อยากโดนเมาส์ก็ให้นำ FLE Model ของพี่เล็กไปใช้ดูนะคะ เริ่มจาก F Fair ค่ะ จะทำอะไรก็ต้องโปร่งใส ยุติธรรม พูดด้วยเหตุและผลไม่ใช้อารมณ์ค่ะ ถัดไป L Listen ฟังจริงๆแบบไร้อคติ ไม่ใช้ประสบการณ์หรือสิ่งที่เคยเห็นมาตัดสินเขา หรือฟังเพื่อหาข้อโต้แย้ง สุดท้าย E Example ทำตัวให้เป็นแบบอย่าง หัวหน้าจะนำเขาได้อะต้องทำให้เขาเห็นก่อนเขาถึงจะเชื่อใจค่ะ ก็ลองนำหัวหน้า6แบบที่ทำให้ลูกน้องอึดอัดถึงขั้นนำไปเมาส์กันไปถามตัวเองนะคะว่า เรามีข้อไหนที่เผลอทำอยู่บ้าง เราก็เลิกทำซะ แล้วนำ FLE Model ของพี่เล็กไปใช้ดู เพื่อที่น้องจะได้หยุดเมาส์ เอาละค่ะ ก่อนจากกันวันนี้พี่เล็กจะขอสรุปสิ่งที่เราได้เลคเชอร์กันในวันนี้ว่า หัวหน้า6แบบที่ลูกน้องมักจะนำไปเมาส์มีอะไรกันบ้าง เริ่มจากแบบที่1 หัวหน้าขี้โม้ค่ะ ชอบคุยโม้โอ้อวดว่านำทีมทำอย่างนั้นทำอย่างนี้สำเร็จมาแล้วแต่ไม่เคยทำจริงหรอก น้องๆทั้งนั้นที่เป็นคนทำลูกน้องเลยเมาส์กันว่าเก่งแต่ปาก แบบที่2 หัวหน้าลำเอียง2มาตรฐานค่ะ ทำให้ลูกน้องรู้สึกว่าไม่แฟร์ แบบที่3 หัวหน้าหอคอย ได้แต่สั่งสั่งสั่งไม่เคยลงมาช่วย ลูกน้องเลยบ่นว่าอยู่แต่บนหอคอยงาช้าง แบบที่4 หัวหน้าโลเล หัวหน้าแบบนี้ไม่มั่นใจเปลี่ยนใจตลอดวันนี้สั่งแบบนี้พรุ่งนี้ก็เปลี่ยนเป็นสั่งอีกแบบแล้วก็ไม่ฟันธงไม่ตัดสินใจสักทีแบบที่5หัวหน้าหูทวนลมค่ะปากบอกว่ามีอะไรก็ช่วยกันเสนอแต่พอเสนอก็ไม่ฟังเอาความคิดของตัวเองแล้วก็ไม่บอกข้อดีบอกเหตุผลด้วยนานๆไปลูกน้องก็จะไม่พูดเพราะพูดไปก็เท่านั้นอยากให้ทำอะไรก็บอกมาแบบที่6หัวหน้าชอบอวยอยากให้ลูกน้องตามใจชื่นชมช่วยถือของเดินตามและคอยรับส่งถึงรถแบบนี้ระวังจะเจอแต่คนประจบไม่จริงใจนะคะและถ้าหัวหน้าไม่อยากโดนเมาส์แล้วก็ให้นำ FLE Model ของพี่เล็กตามนี้เลยค่ะ F Fair ทำตัวให้ลูกน้องรู้สึกว่า fair L Listen ใช้ใจฟังไร้อคติไม่ตัดสิน E Example ทำตัวเป็นแบบอย่างในทางที่ดี ก็นำ FLE Model ของพี่เล็กไปใช้ดูนะคะ จะได้ไม่ต้องโดนเมาส์พี่ๆหัวหน้าก็ลองนำพฤติกรรม6แบบที่ทำให้ลูกน้องนำไปเมาส์ไปถามตัวเองนะคะ ว่าเราเผลอทำแบบไหนอยู่บ้าง แล้วก็ถ้าไม่อยากโดนเมาส์ก็เลิกซะ แล้วก็นำ FLE Model ของพี่เล็กไปใช้ค่ะบรรยากาศในการทำงานจะได้ดีขึ้น งานจะได้สำเร็จได้ไวขึ้นด้วย คุณผู้ฟังท่านไหนที่อยากให้พี่เล็กพูดหัวข้ออะไร หรืออยากแบ่งปันเรื่องราวในที่ทำงานก็เข้าไปเขียนใน inbox ทางเพจ The LEK-ture ของพี่เล็กกันได้นะคะ เพจพี่เล็ก The LEK-ture นี่ T Thailand ตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ H ฮ่องกง E ตัวพิมพ์เล็กค่ะ แล้วก็เว้นวรรค LEK ตัวพิมพ์ใหญ่ มีขีดตรงกลางด้วยนะคะ แล้วก็ T Thailand U R E ตัวพิมพ์เล็กค่ะ แล้วกลับมาพบกับ The LEK-ture กับพี่เล็กอุบลศรี ถาวราภากันใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าเวลาเดิมวันนี้สวัสดีค่ะ